สวัสดีครับ มาพบกับYouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี 159 นะครับ แล้วก็เพจที่ดินถูกทำเลดี 159 เช่นกันนะครับ วันนี้เราพามา ดูนะครับไม่ขายนะครับวันนี้เราพามาดูที่ดินที่เราขายไปแล้วนะครับ ที่เราเปิดขายเงื่อนไขพิเศษ เงื่อนไขพิเศษ ราคาพิเศษนะครับ เราสนับสนุนให้คนไทยมีที่นะครับ เราสนับสนุนให้ คนไทยได้ที่ทำมาหากินนะครับเนี่ยครับคือแปลงที่เรา เปิดขายเมื่อวันที่ 22 สิงหานะครับไม่กี่วันก็หมดนะครับ 20 กว่าแปลงนะครับแปลงนี้เป็นแปลง B4 นะครับติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับราคา 5,900 นะครับราคา 5,900 นะครับตก 1 ล้านนิดนะครับ แปลงละ 300 กว่าตารางวานะครับติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะครับลาดยางเนี่ยไปทะลุลำลูกกาได้นะครับแล้วก็ B4 B5 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้เลยนะครับเงื่อนไขเราพิเศษมากนะครับซื้อที่ดินกับทางเรานะครับมีหลายโครงการมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆนะครับมาเสิร์ฟถึงมือท่านแบบนี้เลยนะครับนี่แปลงนี้ B4 B5 นะครับแต่ละท่านเนี่ยทำสัญญาเพียง 50,000 เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เลยครับเข้าใช้ จะขุดบ่อจะเลี้ยงปลาจะปลูกผักปลูกพืชต้นไม้เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเห็นแว่วๆว่าลูกค้าจะทำอาจจะเอาบ้านนอกดาวมาลงนะครับทำเป็นโคกหนองนาในที่พื้นที่เกือบเกือบไร่ขาดหย่อนนิดนึงนะครับนี่นะครับ คือขายจริงซื้อจริง ผ่อนได้จริง 60 งวดนะครับดาวต่ำนะครับดาวเพียง 50,000นะครับท่านผ่อนเนี่ยเดือนละ 20,000 นิดๆนะครับก็60 งวดนะครับ ครับนี่ครับฝั่งนี้ก็ขายหมดแล้วนี่นะครับ โซน C ขายหมดเกลี้ยงเริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับลูกค้าเริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์จริงนะครับนี่ครับ ท่านที่พลาดโอกาสนะครับสำหรับท่านที่พลาดโอกาสเนาะ ฝากกดติดตามเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับให้ทางเรานะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี 159 แล้วก็ติดตามได้ที่เพจที่ดินถูกทำเลดี 159 เช่นกันนะครับเราจะมีที่ดินถูกๆทำเลดีๆ มาเสิร์ฟถึงมือท่านอย่างนี้เลยนะครับขายกันทางออนไลน์ ขายกันทาง โซเชียลนี่แหละนะครับที่ดินสมัยปัจจุบันออนไลน์มาแรงนะครับเพราะนั้น ขายได้จริง ซื้อจริงทำประโยชน์ได้จริง ทักมา inbox มาครับ ที่นี่ องครักษ์นครนายกนะครับห่างรังสิตนครนายกเพียง 2 กิโลนะครับ1กิโลเศษๆไม่ถึง 2 กิโลนะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต38 กิโลเท่านั้นนะครับไม่ไกลกรุงเทพครับนี่ครับ มีบางท่านซื้อถึง 4-5 แปลงก็มีนะครับบางท่าน 2 แปลง บางท่าน 3 แปลงนะครับเพราะเงื่อนไขเราง่ายเราชิลนะครับท่านสนใจนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมา inbox มาเลยครับมาคุยมาเจรจากันก่อนผ่อนได้จริงทำได้จริงใช้ประโยชน์ได้จริง ดาวน์ต่ำจริงนะครับดังนั้นทักมาครับสนใจ เรามีหลากหลายทำเลนะครับ บางนาก็มีนะครับกรุงเทพหนองจอกก็มีนะครับ วังน้อยอยุธยาก็มีนะครับ วังกระโจมนครนายกนะครับ แล้วก็ปทุมธานีหลากหลายทำเลนะครับ ที่ดินถูกๆทำเลดีๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ